ทุกคนตอนนี้ MONEY MHEE เปิดรับสมัครสมาชิกแล้วนะครับ ใครที่สนใจอยากเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ สามารถกดสมัครสมาชิกได้เลยนะครับ เพียงเริ่มต้น 35 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะได้รับชมคลิปก่อนใครเลยนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือแล้วก็สนับสนุนกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ คำเตือนนะเพื่อนๆ คลิปวิดีโอนี้เองนะครับไม่ได้มีเจตนาในการชักชวนการลงทุนทั้งสิ้นเลยทุกคนนะครับ ผู้ลงทุนทุกคนนะครับควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการตัดสินใจลงทุนในทุกๆ ครั้งนะครับทุกคนนะ สวัสดีครับเพื่อนๆ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของ MONEY MHEE นะครับ วันนี้เราไปอยู่ตัวคอนเทนต์ข้อมูลที่เรียกว่า แปลกใหม่แล้วนะแปลกใหม่แล้วนะครับ ก็คือเป็นการเก็บเงินในรูปแบบหนึ่งนะครับ ซึ่งผมทำเองนะ ผมบอกก่อนเลยนะครับ ว่าผมมีการทดลอง <laughs> ไม่ได้ทดลองนี่คือผมทำอยู่แล้ว ทุกคนทำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าทำมาประมาณ 2 ปีแล้ว 2 ปีที่แบบเราทำอย่างนี้ดูนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็มีเงินเก็บนะ ถึงจะไม่ได้เยอะแยะมากมายก็เถอะนะครับ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็เป็นเงินก้อนหนึ่งที่เวลาที่เรามาแบบมาเห็นสิ้นปีอ่ะมันก็รู้สึกว่าเอ้ย มันก็ไม่น้อยเหมือนกันนะรู้สึกว่าน่าจะเป็นแบบไอเดียที่สามารถที่จะแชร์ให้ทุกคนเนี่ย อาจจะเอาไปใช้ได้นะใช้คำว่าอาจจะนะ เพราะว่าผมว่าตัวนี้เองครับไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะ เพราะว่าอย่างหนึ่งทุกคนเราต้องยอมรับก่อนเลยนะว่าทุกวันนี้เองนะครับการ จับจ่ายใช้สอยนะครับ หรือว่าการซื้อของขายของอะไรพวกนี้แล้วแต่เนี่ย มักจะนิยมใช้การสแกนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะถ้าสมัยก่อนเราจะนิยมเงินสดถูกไหมคือต้องมีเงินสดติดตัวไว้แล้วก็เวลาซื้อของมันจะง่ายถูกไหมครับแล้วก็สมัยก่อนในการโอนยากมากทุกคน คือถ้าเกิดเงินสดไม่พอแล้วจะขอโอนเนี่ยโอ้โหเรียกว่าเจ้าของร้านจะแบบ มันวุ่นวายเนี่ยหรอไหมมันวุ่นวายแบบจะ หาเลขบัญชีให้มาโอนแล้วมันยังบางทีแต่ก่อนสมัยนานมาแล้วมันยังตรวจสอบไม่ได้อย่างเงี้ยมันก็ลำบากนะครับแต่ทุกวันนี้คือมัน real time เนอะเพราะว่าเวลาสแกนปุ๊บเงินมันเข้ามันเด้งบางคนตั้งเป็นอีเมลเตือน SMS เตือนก็คือเขารู้เลยนะว่าเงินเข้าแล้วอะไรเงี้ยก็มันง่ายขึ้นทุกคนแล้วก็ เรียกว่าไม่ต้องแบบพกเงินเยอะๆไงเราแบบมีแค่มือถือเครื่องเดียวโทรศัพท์เครื่องเดียวเนี่ยสามารถที่จะแบบโอนเงินได้หมดเลยมันง่ายนั่นแหละนะครับแต่ว่าก็เชื่อว่ายังมีคนบางกลุ่มนะกันบางกลุ่มมันจะเป็นผมก็ได้นะ คือเป็นกลุ่มที่ยังพกเงินสดอยู่บ้างนะอยู่บ้างคือแต่ไม่ใช่พกแบบเยอะแยะมากมายนะก็พกแบบประมาณนึงก็คือถ้าเกิดว่าเผื่อว่าเจอเหตุการณ์ไม่คาดฝันที่เรียกว่าอาจจะสแกนไม่ได้ไงเราจะได้แบบเรียกว่าสามารถเอาตัวรอดจากสถานการณ์นั้นไปได้นะผมก็ยังเป็นคนหนึ่งที่ พกเงินสดอยู่แล้วก็มีการใช้อยู่บ้างนะครับแล้วก็ตัวนี้เองนะครับอย่างเช่นคอนเทนต์ผมคือการใช้เงินสดให้เงินเก็บใช่ไหมบอกกันเลยว่าผมไม่ได้ใช้เงินสดในทุกๆเคสนะคือเรียกว่าก็ครึ่งๆละกันเนาะครึ่งๆนึงก็คือถ้าเกิดอันไหนที่มันรู้สึกว่าสะดวกในการสแกนก็จะสแกนนะครับแต่ถ้าอันไหนรู้สึกว่าเอ้ยเงินสดมันก็จ่ายสะดวกดีก็จะจ่ายอย่างนั้นไปคือเรียกว่าสลับสลับกันนะครับแต่ยังไม่เคยลองว่าใช้เงินสดแบบเยอะมากๆอะไรเงี้ยอย่างเช่นว่าทุกการใช้จ่ายใช้เงินสดหมดเลยอะไรเงี้ยยังไม่เคยนะยัง <laughs> อันนี้เป็นแค่เรียกว่าขอแบบ50/50แล้วกันคือสแกนครึ่งเงินสดครึ่งนะครับแล้วก็มันมีเงินเก็บเลยรู้สึกว่า ถ้าคนที่มี เรียกอะไรดีอะเรียกว่า <laughs> รสนิยมไหมหรืออะไรรสนิยมไหมในการที่จะใช้เงินสดอยู่ในการซื้อของขายของเรียกว่าใช้สอยหรือพวกเนี้ยก็ เอาเป็นไอเดียได้นะครับโอเคมางั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มคอนเทนต์เลยกันนะครับทุกคนก็คือเบื้องต้นเนี่ยนะฮะบอกเลยว่า ตัวการใช้จ่ายเนี่ยมันเรียกว่าอย่างว่านะผมก็เป็นคนหนึ่งที่บอกว่าผมพกเงินสดอยู่แล้วนะครับพกประมาณหนึ่งก็ประมาณสัก 700-800 เลยนะแล้วแต่ว่าไปนะครับก็มีการใช้นะครับแล้วก็ การเก็บเงินของผมนะครับจะเป็นเก็บเงินลักษณะของแบบเงินทอนทุกคนเงินทอนนะครับก็คือมันคือเงินทอนนั่นแหละนะครับอย่างเช่นสมมติว่า ตอนเราซื้ออาจจะซื้อของสักประมาณ70 บาทอะไรเงี้ยก็จะจ่ายแบบแบงค์ร้อยแบงค์500อะไรเงี้ยคือแบงค์ใหญ่นะเพื่อจะได้เศษเงินทอนอันนี้ออกมานะครับแล้วการเลือกเก็บของผมเองอะทุกคนผมจะเลือกเก็บในลักษณะของเหรียญทุกคนนะฮะเดี๋ยวมีเปิดให้ดูนะ เป็นตัวนี้เลยทุกคนนี่คือเป็นภาพถ่ายจริงนะนี่ภาพถ่าย <laughs> อันนี้ภาพถ่ายจริงทุกคนคือผมก็แบบมันมัดรวมนึกออกปะมันมัดรวมไว้นะครับก็คือ ทุกครั้งเลยนะครับอย่างเช่นแบบ เวลาที่จะซื้อของเนี่ยผมจะมักจะจ่ายให้มันแบบเกินมูลค่าไปประมาณหนึ่งอ่ะคืออย่างเช่นสมมติว่าเราซื้อของแบบ สัก70 บาทอย่างเงี้ย70 บาทนะผมก็ไม่จ่าย70นะอะไรเงี้ยหรือแบบต้องจ่ายแบบ80หรือ100 บาทขึ้นไปเพื่อจะได้รับเงินทอนนะก็คือผมจะเก็บก็คือเหรียญทั้งหมดทุกคนเหรียญ1 บาทเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทอันนี้เก็บหมดนะคือเรียกว่าแบบไม่ใช้จ่ายต่อแล้วกันใช้เขาไม่ใช้จ่ายต่อนะครับแล้วก็ตัวของแบงก์เก็บเป็นแบงค์50อันนี้ผมว่าไอเดียไม่ได้ใหม่แบงค์50ทุกคนเก็บมานานแล้วแต่ว่ามันมีช่วงหนึ่งเว้ยที่แบบมันมีคอนเทนต์เรื่องนี้มาแรงมากคือเก็บแบงค์50อะทำให้แบงค์50มันขาดตลาด คือมันมีช่วงนึงอะผมแบบหาแบงค์50ไม่ได้แทบไม่ได้เลยเพราะว่าบางคนแม่ค้าก็ไม่จ่ายแบงค์50ให้เรานะคือทั้งที่ผมเห็นอยู่ในตะกร้านะ <laughs> คือบางทีแบบเราก็แอบมีการแบบวางแผนเหมือนกันนะคือบางทีผมซื้อของ50 บาทเนี่ยสมมติซื้อแบบ โตเกียว50 บาทอย่างเงี้ย แล้วก็จ่ายเขาไป100แล้วเราเห็นแล้วนะเราเห็นแล้วว่าในตะกร้าเงินเขาอ่ะมันมีแบงค์50เว้ยทีเนี้ยเราก็กะว่าเขาน่าจะหยิบ50มาทอนเราได้เก็บเงินเพิ่มแล้วทีเนี้ยเขาหยิบแบงค์20 <laughs> หยิบแบงค์20เหรียญ10มาทอนก็อ่ะโอเคก็ถือว่าได้เก็บ10 บาทนึง <laughs> ตามตั้งแต่เราคือได้เก็บ10 บาทอ่ะโอเคไม่ได้เก็บ50อะไรเงี้ยก็คือมีช่วงนึงแบบ เป็นช่วงที่แบบร้านค้าหลายๆร้านเลยนะเขาก็ไม่อยากจ่ายแบงค์10ให้เราเว้ยเพราะว่าเขาก็จะไปอ่านไอเดียเรื่องการเก็บเงินแบบนี้เหมือนกันเนี่ย <laughs> เขาก็เลยไม่จ่ายให้เราเว้ยก็ช่วงหนึ่งก็มันก็ยากเหมือนกันช่วงปีน่าจะปีก่อนนู้นมั้งมีการแชร์กันแต่ว่าทุกวันนี้ก็มีคนเก็บอยู่นะแต่ว่ากระแสมันไม่ได้แรงเท่าสมัยก่อนทำให้มันง่ายขึ้นนะครับอ่ะอย่างแรกอย่างผมเนี่ยคือจริงๆมันเกินจริงนะแต่ว่าผมมัดรวมถุงนะครับก็คือมัดเพื่อให้มันง่ายต่อการคำนวณหรือการอ่านพวกนี้แหละนะครับก็คือเหรียญบาทเนี่ยผมได้มาทั้งหมด300เหรียญทุกคนก็มัดถุงละ100ไปนะครับก็ใส่ถุงไว้ก็เวลาที่เราจะฝากหรือจะอะไรก็แต่มันจะได้ง่ายในการที่จะแบบเรียกว่าอะไร <laughs> ไม่ต้องนับใหม่อ่ะคือทีถ้าเกิดเราคนถุงใหญ่มันนับมันก็ไม่ไหวดีกว่าเวลาไปฝากอะไรพวกนี้มันก็ต้องทำอย่างนี้แหละนะครับก็เสียเวลาหน่อยเสียเวลานิดนึงก็แต่ผมก็ทำเวลาว่างนะไม่ได้ทำผักโหมอะไรก็ว่างก็ทำไปนะครับก็ ได้มา300 บาทนะในเหรียญบาทนะครับแล้วก็เหรียญ5นะครับเหรียญ5นี่ผมมัดไว้2ถุงเนอะนะก็คือถ้าเกิดว่าเหรียญ5เหรียญ10เนี่ยจากประสบการณ์ฝากของผมแล้วกันทุกคนผมไปฝากที่แบงก์หนึ่งมาไม่ได้เอ่ยชื่อเนอะนะฮะก็เขาให้เราแบบทำเป็นถุงอะถุงละแบบ500 บาทนะผมก็เลยแบบจำเลขตัวนี้มาแล้วก็มัดเป็นถุงอันนั้นไว้นะครับก็คืออันนี้ก็ประมาณเหรียญ5เนี่ยมีประมาณ265เหรียญทุกคนนะก็มัดไว้2ถุงแล้วก็อีก65เหรียญเนี่ยมันยังไม่ครบ100ดึงออกไปไม่ครบ100ก็เก็บไว้ก่อนจะไม่ได้มัดถุงใส่กระบอกอะไรไว้ก่อนกระปุกเรียกกระปุกใส่กระปุกไว้ก่อนนะฮะก็ตัวนี้ได้มา 1,325 บาททุกคนนะแต่ว่าฝากเดี๋ยวจริงๆก็ 1,000 แหละแล้วเดี๋ยว300กว่าบาทก็เดี๋ยวไปต่อในปีนี้เนาะ อ่ะต่อมาเหรียญ10นะครับอันนี้จริงๆก็ชอบนะชอบเพราะว่ามันดูมีมูลค่าเยอะดี <laughs> แค่นั้นแหละเหตุผลไม่มีอะไรมากนะครับก็เป็นเหรียญที่รู้สึกมีมูลค่าแบบเหรียญมันไม่เยอะนึกออกปะแล้วมันเงินมันได้เยอะไงรู้สึกว่าแบบเก็บมันดูคุ้มๆดีนะฮะแต่ก็เก็บทุกเหรียญแหละ ก็อย่างนี้ผมมี150เหรียญนะครับก็ได้มาที่ 1,500 บาททุกคนในอันนี้เนาะก็เนี่ย ไล่มาผมก็เก็บมาเรื่อยๆนะครับก็มีความตั้งใจว่าสิ้นปีจะเอาทั้งหมดไปฝากอยู่แล้วนะครับก็เดี๋ยวปีนี้จะไปฝากแล้วพอหาเวลาว่าไปฝากอยู่นะครับ แล้วก็ตัวแบงค์50ทุกคนอันนี้80ใบ80ใบก็มัดไว้มัดละ10เนาะก็ 4,000 บาทตรงนี้นะครับก็เนี่ย เงินเก็บในปี2567ทั้งหมดของผมนะครับในรูปแบบของเหรียญแล้วก็แบงค์50นะครับทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ 7,125 บาททุกคนก็ <laughs> ถือว่า ไม่เยอะอะผมก็ไม่ได้เยอะหรอกแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกำลังใจอย่างหนึ่งเวลาแบบเอ้ยสิ้นปีแล้วเฮ้ยเราเก็บแบงค์นี้กับเหรียญขนาดนี้ได้หรออะไรเงี้ยก็ไม่ได้เยอะอะแต่ว่ามันก็ได้เต็มที่ก็มื้อใหญ่มื้อหนึ่งได้แน่ๆอ่ะนึกออกไหมอย่างน้อยแบบตุ๊กสุกี้ชาบูนี่ได้อยู่แล้วนึกออกปะแล้วก็เงินที่เหลือแล้วแต่ทำอะไรก็อยู่ที่คนแล้วกันทุกคนว่าเงินก้อนนี้จะไปทำอะไรแต่ผมเชื่อว่ามันก็มากพอที่จะแบบ ซื้อความสุขได้บางอย่างแล้วกันหรือก็เป็นเงินเก็บที่รู้สึกว่าเราก็แอบภูมิใจเล็กเหมือนกันนะเราเอ้ยเราทำได้ว่ะ นึกออกไหมก็ส่วนเงินอันนี้ผมก็มีความตั้งใจของผมนะว่าผมอาจจะแล้วกันคิดอยู่2อย่าง1คือเอาไป ปิดพวกแบบการผ่อนชำระพวกของ เงินกู้พวกนี้ เงินกู้ในระบบนะเงินกู้ในระบบนะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเรียกว่าการเก็บนะครับการเก็บ ในลักษณะของแบบเป็นตัวหุ้นต่างประเทศอันนี้มีความคิดขึ้นมาพึ่งขึ้นมาใน สิ้นปี67แล้วกันนะครับเพราะเนื่องจากว่าพอเห็นหุ้นต่างประเทศแล้วเนี่ยอย่างหุ้นอเมริกาเองเนาะเขามีการแบบ perform เยอะมากเลยนะคือ ขึ้นจากปีที่แล้วมาแบบสูงมากเลยทั้งที่มีข่าวตลอดเลยนะว่าหุ้นอเมริกานี่คือมัน over value นะคือเรียกว่าสูงเกินมูลค่าแต่ก็ยังไปต่อนะก็เลยคิดอยู่ว่าตอนนี้กำลังเลอยู่นะครับว่าเงินก้อนนี้เองผมจะไปทำอะไรระหว่างไปปิดเงินกู้นะครับก็คือเรียกว่าไปโปะเงินกู้นั่นแหละหรือว่าจะเอาไป ลงทุนหุ้นต่างประเทศดีอันนี้ก็ยังชั่งใจอยู่แต่ว่าอย่างแรกต้องเอาไปฝากก่อนแล้วกันทุกคนอ่ะสุดท้ายเลยก่อนจะจบคอนเทนต์นี้นะครับแล้วเราจะฝากที่ไหนอ่ะ แต่ว่าบอกกันเลยว่าข้อมูลนี้ทุกคนต้องไปเช็คกับธนาคารหรือว่าที่ที่เรารับฝากก่อนนะว่ามันยังเป็นตามนี้อยู่หรือเปล่าเพราะว่าบางที่ก็มีการปรับเปลี่ยนไปแล้วด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมแชร์ให้ดูฮะ ย้ายตัวเองมาบนๆนะครับแล้วก็ภาพมันอาจจะไม่ค่อยชัดหน่อยนะคือเป็นภาพที่เก่าแล้วนะครับแต่ว่าหลายๆที่ยังเหมือนเดิมอยู่ทุกคนนะครับก็คือ เป็นธนาคารทั้งหมดเลยที่เราจะสามารถฝากลักษณะของเหรียญตัวนี้ได้นะก็คือใครที่เก็บเหรียญนะครับแต่ว่าจริงๆถ้าเกิดใครทำอาชีพค้าขายน่าจะชอบนะผมว่าอย่างแรกเลยทุกคนอย่างแรกที่เราต้องคิดก่อนเลยนะว่าสมมุติว่าเรามีร้านค้าที่รู้จักอย่างเงี้ยเขารับแลกหรือเปล่าเอางี้ก่อนเขารับแลกหรือเปล่าถ้าเขารับแลกเนี่ยผมว่าง่ายนะง่ายเลยก็คือบางทีแบบบางร้านค้าเขาต้องการเงินทอนอยู่แล้วนึกออกไหมเราก็เอาเหรียญไปแลกเขาเลย แบบเช็คมา100 500อะไรเงี้ยก็ถามเขาเลยว่ารับแลกไหมนะครับรับแลกก็คือเดี๋ยวไปแลกกันเลยมันก็ง่ายดีแล้วก็ไม่ต้องเสียอะไรด้วยนะนึกออกไหมแล้วก็สมมุตินะครับเราอาจจะไม่ได้มีร้านค้าใกล้บ้านหรือว่าไม่ได้รู้จักเรามักจีกับเขานะแล้วก็แบบหรือว่าไปถามแล้วมีอยู่ร้านเดียวเงี้ยเขา ไม่รับแลกไอ้หนูอะไรเงี้ยก็โอเคอย่างที่สองคือไปที่เซเว่นทุกคนนะไปที่เซเว่นนะครับก็คือบางเซเว่นเนี่ย เขาจะมีการรับแลกเหรียญนะ ย้ำนะครับเฉพาะบางเซเว่นอีเลฟเว่นนะเพราะอย่างแถวบ้านผมจะมีสาขาหนึ่งมันเขาจะติดป้าย A4 ไว้เลยว่าเขารับแลกเหรียญแบบเหรียญ1 บาทกับ5 บาทเอาไว้เงินทอนนั่นแหละแต่โดยปกติแล้วเซเว่นมักจะเตรียมตัวเงินทอนเนี่ยไว้อยู่แล้วนะแต่ก็จะมีบางที่ที่เขารับแลกนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดที่ที่ไหนเขาไม่ได้ปิดตัวของป้ายประกาศอันนี้ไว้นะครับยังไงลองถามกับพี่ๆพนักงานก่อนนะเขาอาจจะรับแลกก็ได้นะครับแต่ว่าการรับแลกของเขามันอาจจะแบบไม่ได้เยอะมากในทีเดียวคือทุกคนต้องทยอยไปนะเพราะว่าถ้าเกิดเราเอาแบบไปโถมทีเดียวแบบ 4-5 พันอะไรเงี้ยบางทีเขานับเองอาจจะไม่ไหวอะไรเงี้ยนึกออกไหมแต่ถ้าเกิดว่าเรานับใส่ถุงมาแล้วเนี่ยบางที่ที่เขาแบบเรียกว่าแบบรู้มือกันแล้วนะใช่ว่ารู้มือได้ไหมรู้มือกันดีเรียกว่าก็อาจจะไม่นับแล้วนะเขาก็ เชื่อเราตามนั้นแหละนะฮะก็เป็นไปได้เหมือนกันยังไงก็ลองติดต่อกับ 7-Eleven หรือว่าร้านค้าดูก่อนแล้วกันเบื้องต้นนะครับแต่นะครับอ่ะ แต่ถ้านะครับเราไปคุยมาแล้วนะครับร้านค้าก็ไม่มีแล้วก็ไม่รับอะไรเงี้ยแล้วเซเว่นเขาบอกว่าเขาไม่พร้อมอยู่แล้วเขาไม่เอานะครับอ่ะ ไปถึงขั้นตอนข้างล่างแหละก็คือเรียกว่าเราเอาพวกเหรียญหรือพวกเนี้ย เข้าสู่การฝากธนาคารทั่วไป นะครับซึ่ง ถ้าที่ผมใช้บริการมาทุกคนผมจะใช้บริการแบงก์ของกรุงเทพอยู่ในปีที่แล้วนะปีนี้ไม่ได้ฝากปีที่แล้วปีอะไร66ปะ2566นะครับผมเอาเงินไปฝากที่ธนาคารกรุงเทพทุกคนนะครับก็เอาไปฝากมาสัก 1,700 มั้งผมก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะ ไม่เสียค่าธรรมเนียมนะครับก็คืออย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเราแบบทยอยไปอ่ะบางทีมันจะไม่เสียแบบค่าธรรมเนียมในการนับเลยนะเพราะว่าเหรียญนะมันจะมีข้อเรียกว่าข้อเสียไหมหรือว่าเป็นข้อจำกัดแล้วกันเนาะอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าเกิดว่าเราเอาเหรียญจำนวนมากๆเลยอะครับไป ให้เขานับเนาะ เขาจะมีการคิดค่าธรรมเนียมในการนับอะคือเรียกว่าเหมือนคิดค่าแรงแหละพูดง่ายๆคิดค่าแรงแล้วกันเนาะนะฮะก็คืออย่างเช่นแบบกลุ่มธนาคารกลุ่มแรกคือกลุ่มเนี่ยธนาคารกรุงเทพกรุงไทยนะครับ ICBC หรือธกสเนี่ยถ้าเกิดสมมติเราไปฝาก 2,500 นะครับเขาก็จะคิดละ101 บาทของ 2,500 นะนึกออกไหมก็คือขอนิดนึงอ่ะขอนิด <laughs> ขอค่าแรงหน่อยอ่ะแต่ก็ไม่มันก็ไม่ได้เยอะหรอกนะฮะแต่ก็บางคนอย่างผมก็มองว่ามันก็ไม่ควรเสียนึกออกไหมเราก็อุตส่าห์เก็บเงินมานะ ผมก็ไม่อยากเสียผมก็จะพยายามทยอยไปแล้วกันถ้าเป็นไปได้อะไรเงี้ยนะก็แบ่งๆไปนะฮะ ต่อมานะครับธนาคารออมสินเนี่ยทุกคนคืออันนี้สูงสุดเลยนะผมคือให้ the best สุดแล้วนะครับถ้าเกิดจัด ranking นะคืออันนี้คือดีที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดไม่เกิน 3,000 ทุกคนเขาไม่คิดค่าธรรมเนียมในการฝากเลยนะเพราะว่าอย่างที่บอกธนาคารออมสินก็คือเขา เรียกว่าสนับสนุนเราในการออมเงินอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าทุกคนเก็บแบบสมมติ 2,800 อะไรเงี้ยก็เขาไม่เสียค่าธรรมเนียมในการนับนะครับคุณเอาไปธนาคารได้เลยให้ไปฝากได้เลยเปิดแบบเปิด book แล้วก็ฝากได้เลยนะครับ ต่อมานะครับตัว LH Bank คือธนาคารไม่มีนะตอนนี้เป็นเรียกว่า TTB นะครับ TTB ทุกคนต้องลองเช็คอีกทีหนึ่งนะว่าตอนนี้เงื่อนไขเป็นยังไงอยู่อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตัวของ LH Bank หรือตัว Land and House Bank นะครับก็คิดตั้งแต่ 2,000 ขึ้นไปร้อยละ2บาทนะอันนี้คือถูกสุดคือร้อยละ1เห็นปะ ถูกสุดเลย ทุกคนนะฮะ ต่อมาตัวของธนาคารกรุงศรีนะครับตั้งแต่100เหรียญขึ้นไปคิดร้อยละ2ทุกคน <laughs> 100เหรียญขึ้นไปนะ คิด2บาทแล้วนะฮะคิดร้อยละ2บาทนะฮะก็อย่างว่าไปก็ถือว่าไม่น้อยหรอกนะครับแต่ก็ ใช้คำว่าอะไรเดียก็มันก็สตาร์ทแบบนี่อยู่เหมือนกันนะก็ถือว่าสตาร์ทน้อยนะครับแต่ก็อาจจะไม่ใช่ตัวเลือกแรกในการฝากของผมนะครับแล้วก็ต่อมาคือธอส.นะครับก็100เหรียญขึ้นไปคิดร้อยละ3บาททุกคนนะฮะแล้วก็เกียรตินาคินก็คือ100เหรียญขึ้นไปคิดร้อยละ2บาทคือส่วนมากเนี่ยจะเป็น rate ประมาณนี้คือเรียกว่าเขาไม่นับจำนวนเงินนะเขานับจำนวนเหรียญถ้าเกิดว่าเขานับเกินเนี่ยเขาจะขอคิดแล้วนึกออกไหม นะฮะแล้วก็ TMB เดิมหรือ TTB เนี่ยผมว่าน่าจะ rate นี้นะฮะแล้วก็ Tisco อย่างเงี้ยตั้งแต่101ขึ้นไปนะครับคิดร้อยละ2เห็นปะก็คือเนี่ยอันเดียวกันนั่นแหละ นะตั้งแต่100ตั้งแต่101เพิ่มไม่เหรียญหนึ่งนะฮะแต่ก็คืออันเดียวกันคือเกณฑ์ตั้งแต่ตรงนี้มานะครับเกณฑ์เดียวหมดเลยนะครับแล้วก็แถมอันนี้เนี่ย ตัวของ SCB นะครับตั้งแต่200เหรียญขึ้นไปคิดร้อยละ2ค่าเดียวขั้นต่ำ20 บาทเริ่มต้น20 บาทคือเรียกว่าเสียแน่นอน20 บาทถ้าเกิดว่าเกิน200เหรียญนะครับแล้วก็นี้500เหรียญ CIMB นะครับคิดร้อยละ2บาทค่าเดียวขั้นต่ำคือ40 บาทนะครับ UOB 500นะครับแล้วก็กสิกร500เหรียญขึ้นไปนะเป็นเหรียญเนาะก็ลองทุกคนลองอ่านดีๆก่อนแล้วกันเนอะแล้วก็ยังไงก็ถ้าใครที่จะไปฝากเนี่ยแนะนำว่าลองติดต่อกับธนาคารก่อนหรือว่าลองอ่านเงื่อนไขล่าสุดของเขาก่อนนะหรือว่าถามทาง call center อะไรก็แล้วแต่นะครับใน LINE แอดอะไรก็มีนะลองถามดูนะครับว่าปัจจุบันนี้ค่าธรรมเนียมการฝากของเขาเนี่ยเป็นเท่าไหร่แล้วก็หลักคิดยังไงด้วยนะครับแล้วก็ต้องแบบมัดเป็นถุงถุงเท่าไหร่ไหมหรือเอาไปรวมแล้วก็แยกได้เลยแต่ผมแนะนำว่าทุกคนมัดเป็นถุงเลยแต่ลืมบอก สำคัญเลยข้อหนึ่งสำคัญเลย บางคนนะครับเขาจะนิยมเรียกว่าเอาสกอตเทปอะมามัด มาพันเกลียวเรียก <laughs> อะไรอะสร้างหอคอยไหม เรียกว่าสร้างหอคอยผมก็เรียกอย่างนั้นก็ได้มั้งคืออันนี้ห้ามเลยนะใช้คำว่าห้ามเลยคือผมเคยทำเมื่อนานมาแหละไม่นานหรอกกี่ปี2 ปี 3 ปีมั้ง3 ปีมั้ง ผมเคยทำนะครับแล้วก็จะไปฝากคือเราอะนะมีความเข้าใจเว้ยว่าการมัดอย่างเงี้ยมันง่ายกับเขาเพราะว่านี่ไงพี่ตั้งละ10 เหรียญไงครับ10 เหรียญ10 เหรียญแต่จริงๆอะทางธนาคารที่ไปใช้ต่อเขาไม่ได้มาตั้งๆกันนึกออกไหม <laughs> ทุกคนนึกออกไหมคือเขาไม่ได้เอาไปแบบให้ลูกค้าแบบมัดตั้งๆอย่างนั้นให้ลูกค้านะเขาก็ต้องใส่เป็นถุงไปให้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาต้องมานั่งแกะอีเทปของเรานี้นะครับนั่งมานั่งแกะเทปแล้วก็พอเทปมันออกไปแล้วอ่ะความเหนียวมันยังอยู่เว้ยคือเหรียญข้างๆเนี่ยเหนียวงึบเลยใช่เหนียวงึบเลยคือการว่าธนาคารเองเนี่ยไม่ได้ชอบการแบบทำที่เอาไปพันเกลียวอย่างนี้นะครับแล้วก็ต้องมานั่งแกะต้องมาบางทีต้องมาล้างเรียกว่าต้องคลีนนิ่งกันอีกอ่ะเพราะว่ามันเหนียวอ่ะเนาะบางทีเหรียญแบบไปใช้แล้วมันเหนียวแบบติดมือเป็นแบบเป็นกาวอย่างเงี้ยนะก็คือผมมีประสบการณ์แล้วก็คือผมก็ไม่ทำแล้วเลิกทำแล้วนะครับใครที่ทำอยู่ก็แล้วไปฝากก็เห็นใจพี่เขานิดนึงเนาะนะฮะอ่ะ โอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงประมาณนี้ทุกคนนะครับหวังว่าตัวคอนเทนต์นี้เองนะครับจะเป็นหนึ่งในไอเดียที่ช่วยทุกคนได้นะเรียกว่าใครกำลังคิดอยู่ว่าเราจะเก็บเงินวิธีไหนดีนะครับผมเชื่อว่านี้ก็จะเป็นตัวหนึ่งช่วยนะไม่มากก็น้อยนะครับแต่ว่าก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องใช้จ่ายเงินอย่างมีสตินะคือไม่ใช่แบบเรียกว่าสมมติว่ามีเงิน10,000อะไรเงี้ยใช้แบบให้หมดเลยไม่ใช่นะคือเรียกว่าใช้เพื่อมีเงินเก็บเอาเงินทอนมาเก็บ ไม่ใช่นะครับคือเรียกว่าขอให้ใช้เพราะจำเป็นนะคือเรียกว่าจำเป็นต้องซื้อหรือมันต้องซื้ออยู่แล้วนะก็คือเรียกว่าเปลี่ยนจากการโอนเงินพอดีเป๊ะเนี่ยเป็นเงินสดดูนะครับแล้วก็เอาเงินส่วนต่างบางส่วนที่เป็นเหรียญหรือเป็นแบงค์ที่แบบอยากจะเก็บแล้วกันผมไม่ต้องเก็บตามผมนะเอาที่ทุกคนแบบถูกจริตนะครับก็ เอาแบบพอดีพอดีนะครับก็เรียกว่าใช้จ่ายเพื่อให้แบบมันมีเงินเก็บแบบ เวลาสิ้นปีมาเราจะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราก็เก็บเงินได้เหมือนกันนะบางทีแบบเวลาที่เราจ่ายสแกนโอนนะครับมันแบบมันพอดีเนอะป่ะมันก็แบบออกไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่ได้มีเงินแบบเก็บหรือว่าบางคนก็คือใช้การเก็บแบบว่าโอนเงินแบบเช่นเงินเดือนเข้าแล้วก็โอนเงินเก็บเข้าบัญชีเงินเก็บเลยอันนี้ก็ดีนะอันนี้คือดี the best เลยนะครับคือเรียกว่าง่ายที่สุดนะครับแต่ว่ากับบางคนก็รู้สึกว่าเอ้ยเงินมัน ไม่พอใช้เนอะไหม <laughs> เงินมันไม่พอใช้มันจะไปเก็บอะไร แค่เดือนต่อเดือนก็แย่อยู่แล้วก็มีไหม <laughs> คือเรียกว่าไลฟ์สไตล์การใช้เงินแต่ละคนไม่เหมือนกันทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ปรับเปลี่ยนให้เหมาะกับเรานะครับบางคนที่มองว่าแบบเอ้ยการเก็บเงินไปเลยอ่ะมันแบบมันตึงอ่ะมันโหมันเห็นเงินเข้าปุ๊บมันออกเลยไปแบบไปก้อนนึงเลยมัน ทำใจไม่ไหวอะไรเงี้ยก็ ใช้วิธีแบบนี้ก็ได้นะเรียกว่าก็คือใช้เงินแหละแต่ว่ากดเป็นเงินสดออกบางส่วนแล้วก็ใช้ไปนะครับแล้วก็อะไรที่เป็นเงินทอนแล้วใส่ที่อยากเก็บอะก็เก็บเพราะเนี่ยสิ้นเดือนนะครับทุกคนมีเงินเก็บแน่นอนแต่อาจจะไม่เท่ากันนะบางคนมีแบบ500มี800มี 1,000 2,000 อะไรก็แล้วแต่คือเรียกว่าเงินเก็บมีแต่ไม่เท่ากันก็คือเรียกว่ามันอาจจะแบบแกว่งๆหน่อยแต่ว่าเชื่อว่าสุดท้ายทุกคนจะมีเงินเก็บ ในรูปแบบที่เป็นเงินสดพวกนี้นะครับอ่ะโอเคครับทุกคนวันนี้ก็คงข้อมูลประมาณนี้ทุกคนนะครับส่วนในภาพประการใดผมต้องกล่าวขออภัยด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็ไหนที่แบบอาจจะข้อมูลยังไม่ครบถ้วนก็ต้องขออภัยด้วยนะฮะแต่ก็พยายามทำเต็มที่แล้วนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามรับชมนะครับยังไงฝากกดไลค์กด sub ไปกับช่อง MONEY MHEE ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยผมคลิปจะให้สุดท้ายมีอะไรก็คอมเมนต์ข้างล่างทุกคนเจอกันใน part หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคนนะฮะ